เอิญ
ไลฟ์แล้วนะทุกคน
ไปหาพ่อ ปุ๊กปุ๊กกันพี่พี่ไม่ไปอ่ะ พี่ถามแบบนี้ก่อน
ว้าว ว้าว
ทำไมไปเร็วอ่ะทำไมไปเร็วอ่ะ
ไอวาลิน
จะออกจะออก มามามาใส่น้อง จำเลยนะเอาใหม่สิลูก
เอาใหม่เอาใหม่
ชอบจำอ่ะพี่มาเรามา
วัน
มองเลยพี่
จะลงเหรอหนูอยากยืนเหรอ
เดี๋ยวพี่
ตรงนี้เกาะสามมันหนูเลยอ่ะ
ไปเลยลูกไปได้
ลงไหม
แป๊บแป๊บหนึ่งที่ถ่ายก่อน
ไม่ไม่ไม่เขาทำไม่ทันอ่ะ
เอาลงน้ำไปเลย
ไม่ทันเลยพี่เนี้ย
เอาพี่ที่ถ่ายรูปกับหมามีก่อนสิ
อัญญาไปไหนอ่ะไม่หามามีเหรอ
อ่ะผีเสื้อสมุทร
อะไรนะ
ผีเสื้อสมุทรลงเลย
โอ้
ผีเสื้อสมุทรลงเลย นางยักษ์ลงไปเดี๋ยวนี้ดูนะ
ใคร
ไอพี่ปูมันเป็นนางยักษ์ไงที่ระยองค่ะ อ่ะ หนึ่งสองวิธีครับ
พี่ยิ้มหน่อยครับ
อีน่ารักจังเลย ทุกคนเขาชอบพิธี
มันไม่มองกล้องอ่ะ
พิธีเขาทุกคนชอบพิธีเขายิ้มเห็นฟันนะลูก ยิ้มแบบหัวเราะได้ไหม ยิ้มแบบหัวเราะ
อันนี้สมัยหมวก
บินมาแล้วไปกับพ่อไหมคะ
มีครั้งเดียวแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าจังหวะไหน
โอเค โอเค
ไอหัวเราะเขา
ชอบการเรียกอ่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเข้าแอปก่อนให้พี่ออยให้มัน
เดี๋ยวตัวเองเป็นเองแล้วจะขำอยู่
น้องเพมาทางนี้ลูกน้องเพ
อัญญามาหาพ่อพ่อแล้วพ่อพ่อเขาจะจำหาพ่อ
ฮะอ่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 ะ
มามามานี่
ว้าว มันกล้าจริงเลยเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่พี่ตีน้องพีดู
อัญญาไปไหน
ทางนี้จำตรงนี้ก่อนจำตรงนี้ลูกจำตรงนี้จำตรงนี้
ไม่มีคนทำอย่างนั้นหรอก
ไปถ่ายรูปกับพ่อแล้ว
สมัยก่อนมันก็
จับตรงนี้นะ
ฝั่งนี้ดูนะ
กูเนี่ยตกโป๊ะ
เด้อสิ
อ่ะอัญญาอีกคนนึงไอ้ไอ้มาด้วยไอ้มา
ไอ้บาไอ้บามาแล้วอ่ะ ไอ้บามาจำหาพ่อ
ไอ้วาไม่จำ
สะใหญ่ๆซะด้วย
จามจามสิ
one two three
แต่มันไม่ค่อยมีก้นตรงนี้นะน้องบัว
อันนี้หนึ่งสองสาม ตุ้ม
น้องบัวมี ก้น
อ๋อ ฉันพูดเลย
อีกทีได้นี้ จำนี่เองหนึ่งสองสาม
จับแน่นๆนะ
ว้าว
ดูได้
เขาดำเขาดำลงไปเลยดำลงน้ำเลย
เสื้อใครเช็ดเช็ดกล้องให้หน่อยได้ปะเช็ดกล้องให้หน่อย
ดำลงน้ำไปเลย
เสื้อเปียก
ไอ้แม่เห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเนี่ย
สนาม สนามนั่งลงมา
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ขอเช็ดเช็ดกล้องแป๊บนึง
ขอเช็ดกล้องมาด้วยนะคะ
เพื่อความเพื่อความอ่าเพื่อความเคลียร์กับทุกคนนะคะ
ได้ปะ อ้าวพ่อพ่อไม่ได้ถ่ายรูปกับลูกเลย
เต้าแก้มอัญญาอัญญาลงเล่นไอวา
มามีเขาครบแล้วนะ
โอ้ย ผมเปียกหมดเลย
ไม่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  เมื่อกี้กำลังหันไปด้วยความเป็น content creator
ถ่ายอยู่เปล่า ถ่าย ใส่ลุงไม่ใส่น้ำไม่ถ่ายเหรอ
ไม่ได้ถ่าย
นี่
มันลื่นเหรอ
ทำไมเป็นยังไง
ทำไมใส่น้ำไม่ถ่าย
มันลื่นเหรอเออว่ะมันลื่น
ไม่ขออันนี้อยู่
เอามาถ่ายรูป
แล้วมันก็ไปตามไปตามอันนี้อะไม่ปล่อยเขาไง
ทำไมตีลังกา
ไม่ไม่ไม่ปล่อยไม่ปล่อยห่วงยางไง รักห่วงยางไงลืมลืม
เออเก่งจังเลย
อ่ะ
ดีนะไม่ถ่ายไว้
แม่งลบอย่างนี้เลยไม่รู้แล้ว พอพอมามีคลิกปุ๊บกดกล้องปิดกันใหญ่เลยนะ
ไม่ใช่นะ บีมถามอย่างเดียวไม่ถามว่าออยเป็นไรนะ
ถ่ายถ่ายไว้ไหมเออว่ะ
ถามว่าถ่ายไว้ไหม
นี่แหละ
ไม่ห่วงอะไรเลยถ่ายไว้ถามได้ไหม
พี่โป๊ก พี่โป๊กพี่พิมไม่ได้ถามว่าออยเป็นอะไรไหมเปล่าถ่ายไว้ไหม
ถ่ายไว้ไหม
ถ่ายไว้ไหม
อัญญามากระโดด
ห่วงอยู่แค่นี้ถ่ายไว้ไหม
คนดูห้าพันห้า
แต่ถ้าพี่พี่ออยไม่ไม่น่าถ่ายพี่บีมไม่น่ากดถ่าย
พี่เอ็มโทรมา
ใครนะ
พี่เอ็มโทรมา
พี่เอ็มเมื่อกี้พี่เอ็มส่งมาอยู่
ตอนนี้นะมันก็จะไม่ได้ยินเสียง นอกจากเราต้องกดอะไรเนี่ย ไม่ได้รับใช่ปะ
ยังไม่ได้รับ
แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้ยินเสียง หมายถึงในไลฟ์มันไม่ได้ยินเสียง
ฮัลโหล
ไว้
ยังยัง
ทำไมพี่ทีตัวเท่ากับโป
มันไม่กล้าลงหรอกถ้าเรา
ไม่คนนั้นน่ะไม่กล้าเธอพูดผิดถ้าเธอนับปุ๊บคนนี้กระโดดเลยนะมีคนรับไม่รับไม่รู้โดด
คนนี้กล้า
แล้วก็เปิดทางให้นะพี่น้อง
เย้
ทัน
เปิดทางให้สิป่ะ
อัญญาอัญญานี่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 
พี่ฟ้าพี่ฟ้าให้น้องนั่งค่ะ อ่ะยืนยืนอย่ายืนไอ้มายืน
น้องเพียป่ะ
ไอ้ยืนก่อนยืนก่อน
อ่ะหลบหลบหลบค่ะ
ยืนก่อนสิยืนก่อน
อ้าวยืนก่อนเร็ว
จ้ำยืนก่อน จ้ำ
พ่อ
เดี๋ยว
พ่อมีคนนอนกับแบบพ่อ
ไว้ไปไหน
เสื้อสมุดเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่พังงานะครับ ปาร์ตี้ดาว Star Party มาแล้ว Star Party มาแล้วนะครับ
โอ้พี่ทีเก่งจังเลย
ถ้าใครอยากส่งดาวให้เราก็ส่งตอนนี้นะครับผม
ใครเนี่ย
เราอยู่ที่โรงแรมนี่
The Little Shore
The Little Shore
ว้าอะไรนี่ต้อง
เขาหลัก
เอ้ย
นี่พี่พี่เห็นเห็นไหมว่าน้องพี่ลองปล่อย
อ่ะเอาจับหัว
นอนแบบนี้มันจะลอยได้
พี่อย่าเก่งสิน้องพี่อย่าเก่ง
โอ้ยน้องพีไม่ได้อ่ะ
พี่
นี่นี่น้องพี
พี่ดูพี่ที
เออใส่รู้จักแต่หัวอย่างเดียวพอ
พี่พี่เป็นปลาดาวแล้ว
อ้าว
พี่เป็นปลาดาวแล้ว
เฮ้ยเนี่ยพี่พีมันลอยได้
ปลาดาว
พี่มามีเป็นปลาดาวเลย
จริงๆเราไม่ได้เล่นในสระเล็กนะเมื่อกี้เราเล่นอยู่ในสระใหญ่
เป็นปลาดาวเลย
แล้วเราก็ตอนแรกเรากะว่าจะไลฟ์ที่สระใหญ่เนี่ยสระใหญ่เขาอยู่ตรงนู้น
มองมองมองนะบอกว่า
แต่ว่าพอดีแบบฝนมันตกก็เลยขึ้นมาบนห้องพอขึ้นมาบนห้องปุ๊บฝนหยุด
ได้ไหม
ลุกมาก่อน
พ่อพ่ออยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยนี่พี่ใส่ลูก
อ่ะ
เอาบินได้พี่ก็ไปสิ
สงสัยต้องช่วยกันบิวดาวแล้ว
มาเราถือ
อัญญาเร็วอัญญาเร็ว
อาจจะเอาลูกไป
เอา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 
หน้าเราไม่พร้อมออกสื่อ
ไปเร็วมากเลยนะ
พี่ใส่ลุงสาธิตตอนลุงอ้วนผีมาละ
ตรงนี้เป็นห้องพักของ Little Shore หมดเลยนะคะ แล้วก็ทุกห้องเนี้ยก็จะมีสระว่ายน้ำแบบแบบนี้เลย
นี่
หยุด
บอกนะว่าหนูอยากเขาชูชีพเขายังอยู่ปะเหมือนเขาอยากจะนอนเนี่ย
ใช่
เดี๋ยวลูกต้องใส่ชูชีพก่อน
เอาชูชีพน้องให้หน่อย
ขอชูชีพหน่อยแป๊บนึงเดี๋ยวใส่ชูชีพก่อนนะคะโอเคนะอ่าใส่ชูชีพก่อนให้นะโบใส่ชูชีพให้ค่ะ
อ้าวไม่ใส่
ใส่สิ
ใส่จะได้ลอยได้ไงเนี่ย
ใส่แล้วลอยได้นะใส่สิใส่
ไม่ใส่
ใส่สิ
เดี๋ยวให้ดูเด็กตรงนี้เถียงพ่อนะ
พี่ใส่ลุงไม่ต้องกลัวพี่ใส่ลุงนะโบสิลูก
ใส่สิ
ใส่ไหมจะได้ลอยได้
ใส่สิ
แต่หนูจมนะ
ไม่ยอมใส่
อัญญาเนี่ยมันลอยได้ไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอัญญา
ทูทีก่อน
ไม่ได้ไม่ใช่อยู่ตรงหัวไม่ได้อยู่ตรงขาด้วย
วันทูทีก่อน
ตรงขาด้วย
ถือสี
โอเค
โอ้
หนึ่งสอง
นี่คือ adventure สุดของอัญญาตัดภาพไปที่อัญญา one two three เป็นไงล่ะ
ไอ้วะเร็วสู้สู้
ใส่น้ำเอาน้ำเลยนะให้เด็กกินหน่อย
เออน้ำน้ำกินเข้าไปแล้วเรียบร้อย เค็มไหม
อร่อยอร่อย นี่เป็นสารเป็นสารน้ำเกลือ
เออเขาเป็นเกลืออะไร
ถามฉันสิเมื่อกี้ฉันกินไปแล้ว
อุ้ยอุ้ย
ของโรงแรมมีกล้องไหมขอ ขอ
อ่าน้ำน้ำแต่นี่น้ำเย็นเปล่าต้องกินน้ำอุ่นๆนะ ถ้าถ้ากินน้ำเย็นเดี๋ยวแบบไม่เดี๋ยวเขาไม่สบายเอาน้ำอุณหภูมิห้องให้เขากินดีกว่าเปลี่ยนนะโทษทีโทษที
อุ้ย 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 อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันดิ้นอะไรขนาดนี้
ใส่ไหมอัญญา
ไปใส่
ถ้าเขาไม่ใส่ก็ผึ่งไว้ก็ได้นะโบผึ่งไปเลย จะได้แห้งเร็วๆ ฉันอยากจะขึ้นไปกินเค้กกล้วยหอมละ
เออหนูเล็งไว้อยู่
ไม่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 เดี๋ยวขึ้นไปกินไม่ลงมากินในน้ำ
ว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อยนะ
บอกว่าเค้กกล้วยหอมร้านนี้อร่อยมาก ปิดแอร์ในห้องเลย
ปิดไปแล้ว
หรอทำไมมันเย็นวะ
มา อ่าไอวาไอวา
สตาร์ปาร์ตี้เอาเหลืออีกไม่กี่นาทีเท่านั้นเหลือกี่นาทีเนี่ย
พี่ไปไหนอ่ะ
พี่เขาชอบกินน้ำแบบนั้นไง
ว่ามานี่เอาไปดี เขาเรียกว่าน้ำส้ม น้ำส้มไง
พี่ทำอะไรครับลูก เป็นไรอ่ะ
กินน้ำเปล่าใครน้ำเปล่า
โอเค นั่นที่อยู่เกียร์ตรงนั้นนะ
เย็น
มาเตะขามา
เย็น
เตะขาด้วยเนี่ย
นี่นี่พี่ผักขาไป อามาแล้วพี่
บอกว่าไอวากับพี่ฟ้าสวีทกันมาก
มาไปเหมือนกัน มาทำอีกดิทำอีก ทำอีกเอาให้พริกไปเลยอ่ะให้พริกกับพี่น้อง
ไว้ต้องไหว้ท่ากบไว้พี่ฟ้า
มีคนบอกว่าดีจังฝนไม่ตกกทมกำลังหนักเลย หมดเวลาแล้วค่ะพ่อพ่อรอบนี้ไม่สำเร็จอ่าเศร้าเลย หมายถึงสตาร์ปาร์ตี้ใช่ไหม
Three two one
เมื่อเช้าได้ป่ะ อ๋อโอเค ไม่ไม่
push ไปเลย
ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไปเกิดเดี๋ยวพี่พ่อพ่อกับมามีไปไหนมา
วันเกิด วันเกิดน้องพีพ่อพ่อกับหมามีไปไหนมาไปซื้อของขวัญไง
แต่แต่แต่ทำไมพ่อพ่อทำไมแต่ทำไมพ่อพ่อไม่ซื้อก็อดซิลล่าขาวดำ
อะไรนะครับ
ทำไมทำไมพ่อพ่อไม่ซื้อก็อดซิลล่าขาวดำ
มันมันแพงอ่ะลูกมันแพงแล้วป่ะ มันน่าจะแพงเกินไปนะ ป้านุชไม่เล่นน้ำด้วยเหรอ เอาเป็นไร เอา โอเคโอเคโอเค
กระแทก
กระแทกหลังกระแทกขอบเนี่ย
เจ็บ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 ทำไมตัวบ่อยจังเลย
พี่ต้องลงน้ำนะน้ำจะ
เออเอออย่าอย่าอย่าไปอยู่ตรงขอบสิลูกมา มาลงน้ำเออลงน้ำแล้วหายเลย
หายแล้ว
มาลงน้ำมา มาเธอลง มาด้วยกัน มาลงแล้วเหรอ
อ่ะ นี่เราอยู่ที่อุ้ย Little Shore เขาหลัก
อะไรนะ ทำอะไรอยู่นี่ไง
ทำอะไรลูก กระโดดจำไม่ได้ตรงนั้นลูกเตี้ย
พอดี เมื่อกี้อยู่ข้างล่างแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์นะก็ ไลฟ์ในห้อง ในห้องพักเรา โรงแรมสวยมาก และน้องพีอยากได้เหรอสีสีขาวอ่ะ
ฟ้าฟ้าดูนะ
จริงๆก็ที่แรกเป็นขาวดำนะ
ฮะ
ที่แรกเป็นขาวดำแล้วไม่เห็น
เวลาก็ซิด้าจะปล่อยแสงอะเขาจะเป็นสีแดง
ทำไมนมมันห่างกัน
อ๋อ พี่ปุ๊ก พาดไปข้างหลังงี้
พี่ฟ้าหนูว่านี่คว่ำแม่เลย อัญญามันจะไม่ให้จับให้อะไร
อัญญายอมลงน้ำด้วยโอ้โหไม่เคยขึ้นเลยอ่ะอัญญานี่คือแบบ
อัญญามันจะไม่ให้จับมันจะไปเอง
นี่ไง นี่นะแบบฟ้าสวยมาก ทะเลสวย
เออเรารีบขึ้นมาทำไมเนี่ย ตกไหมเนี่ย
กาด
แต่มันก็เจ็บจนได้รู้ไหม
พี่เขาเล่นอย่างนี้นะ ถูกไหม
จริง
ถูก มาเล่นอย่างนี้
ผมใหม่แน่เลย
ถ่าย ถ่ายไว้ไหมถ่ายไว้เปล่า ถ่ายไว้ไหม
คนที่จะไม่สระผมส่วนใหญ่
เฮ้ย ทำอะไรเหรอ
น้องพีมาหาว่าปุ๊กมา
น้องพีไปหาป้าปุ๊กไหม
มาลูกมา
ลอยไป
พี่ค่ะ
ลอยหาป้าปุ๊กไป
พี่ทีทำพี่ทีหนูต้อง
มาเร็ว
ใหม่รอบนึงเลย
มากระโดดมา กระโดดมาทางนี้เลยเหมือนพี่ใส่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโดนหลังอีกมาเลยมาก่อน
ไอ้อ้วนเลย
ไม่เอาแต่พี่มือมา
อาบน้ำยัง ไม่อาบน้ำไหม
ปะขึ้นไปทีละคนดีกว่าปะ
เอายาไปก่อนเลย
เออ
ยาแบบน้
ไปอาบน้ำอุ่นๆปะลูกปะ
ไปอาบน้ำไปเลยเดี๋ยวไปใส่ พี่รถเอาผ้ามาห่อ
จับค่ะพี่ทีได้ไหม
เอาเหรอไปอ่ะ
ไปด้วย
ไป
แล้วพ่อมึงต้องไปกับพี่ที
เอาเอาไปกับพี่เลยเหรอ
ไอ้ก็ไอ้ก็
อีกก็อีกก็
อย่าบง
กดพลาด
ไม่ใช่เอามือข้างมือมา
ไปไหนนะ
หน้านุหน้านุหน้านุ
มาเว้มาเว้
เอาลอยได้แล้วนี่ มาเร็ว
มาเร็ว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 
มาแกล้งอ่ะ
แค่นี้เองไม่มีอะไร
โอเค อ่ะ แกล้งกันขนาดนี้
ไอวามีความสุขมาก
ฟ้าฟ้าแบบ ตลอดเวลาคือตัวติด ตัวติดฟ้าตลอดเวลา
ชาติที่แล้วฟ้าคงทำกรรมเอาไว้ ต้องมาดูแลนี่
พยายามจะดึงออกแล้วนะ ไอ้บ้ามาอยู่กับพ่อไหมลูก
นั่งดีกว่านั่งดีนะ นั่งดีนะ เฮ้ยเฮ้ย โอเคแล้วพี่ไม่ต้องร้องแล้ว อ่ะน้องพี
งั้นเราไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเค
ระวังระวัง
โอเคจับไม่ได้นะ
มันได้แค่สองห้องอยู่แล้วห้องน้ำ จะไปกัน ว่าไงลูก ระยองตกตั้งแต่เที่ยงจนตอนนี้ยังไม่หยุดเลยอ่าที่นี่ก็แบบเมื่อกี้มีตกมาโปรยโปรปล่อยปล่อยไม่ใช่โปรยโปรยตกมาปล่อยปล่อย ตอนนี้ก็หยุดไปแล้ว เหมือนแดดจะออกแล้วด้วยเนี่ยดูฟ้าสดใสมาก ฟ้าแบบฟ้าสีทองอ่ะ เมฆดีสวยเนาะ คุณวงสุภัสส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณครับ
พี่โก้อะ นี่แน่ต้องมีชนเลย
ทุกคนทำอะไรกันอยู่บ้าง อยากดูหมามีดูทำไมอ่ะ
มาปูแก้นะ ว่า น้ำแล้ว
อุ้ย
น้องพี่ก็ทำได้นะ น้องพี่ก็ทำได้นะ
โว้ย พ่อตกใจหมดอุ้ยน้ำอะไรมัน ร่วงลงมา
แล้วก็อันใหญ่มาก
น้องพี่น้องพี่ทำอย่างนี้
มีคนบอกว่าต้องยอมค่ะอย่าไปห้ามผู้นี้เขามาดูแลกัน เป่าออกนะลูกอืมเก่งมาก โอ้เอาโอเคเดี๋ยวพ่อไปหยิบทิชชู่มาให้เออใส่ใส่น้ำหยิบให้หน่อยครับ รอแป๊บนึงนะลูกอย่าเอามือจุ่มน้ำนะ คุณต๊อกเหรอครับคุณต๊อกส่งมาร้อยหนึ่งขอบคุณนะครับป้าหนึ่งส่งมาห้าสิบดวง ทุกคนได้ดู YouTube ตอนใหม่ยังวันเกิด ที พี
อะไร ตกใจ น้องเพพี่เท พี่เท พี่เทเดี๋ยวว่าปุ๊บเลยพี่เท
ดูแล้วค่ะสามรอบ อัญญาขึ้นไปแล้วอัญญาไปอาบน้ำแล้วแล้วต้องทยอยทยอยไปอาบ เพิ่งดูเสร็จแล้วมาดูไลฟ์ต่ออ่าช่วยกันดูหน่อยทุกคนปั่นปั่นยอด
โอเค พี่รู้ไหมไปไหน
น้องพีโอ้ย
นี่ดูนะแล้วดูขาพี่
ดูแล้วค่าสามรอบเหมือนกันอ๋อขอบคุณนะครับ มีใครสังเกตเห็นไหมว่าเราแปะตะกร้าด้วยใน YouTube ตอนใหม่อ่ะเราแปะตะกร้าไว้ด้วย เพื่ออยากกินขนม จะได้สั่งเลอเดตินมากิน แล้วถ้าเผื่อสั่งแล้ว เราก็ได้ค่า affiliate ด้วยนะขอบคุณนะครับที่สนับสนุน โอ้ย ที่พังงาฝนไม่ตกเหรออ่ะก็ดูฟ้าเนี่ย ที่อื่นก็คือมืดครึ้มไปหมดแต่ว่าตรงของเราก็ สีทองผ่องอำไพเหมือนกันนะ ไอ้ น้องเพ กระเด็นใส่พ่อหมดแล้วเนี่ย ดูแล้วค่ะแชร์แล้วค่ะวันเกิดน้องๆน่ารัก ขอบคุณนะครับ ไปเอ็ม พี่เอ็มโทรมาหาพี่มีอะไรเปล่า อ๋อเหรอ ทุกคน ถ้าคุณเป็น sniper ตอนนี้ แดนบีมกำลังจะมีคอนเสิร์ต ขอคุยหน่อย แดนบีมกำลังจะมีคอนเสิร์ตนะครับผมก็ ขายบัตรวันที่สามสิบ สามสิบตุลานี้ ส่วนคอนเสิร์ตเล่นวันที่สิบสี่ธันวาคมนะครับผม ก็สำหรับคนที่ อยากจะมาดูแดนบีมนะฮะดูว่าแบบคอนเสิร์ต Daddy เป็นยังไง มาดูกันนะครับจัดที่ Impact Arena
โอ้ยว่ายน้ำ เออเดี๋ยวพี่จะรู้
เรากดบัตรค่ะพ่อพ่อ
แล้วพี่มีตรงขอนี้
รับรองว่าสนุกแน่นอน
บอกดิป้าเอ๊พี่ทีปล่อยมือด้วยนะ
พี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่บีบีมโกนหนวดด้วยฉันไม่ชอบหนวดเธอ เออเนี่ยอันนี้ก็โกนทุกวันนะ <laughs> โอ้ย
โอ้พี่ไปอะไรตรงนั้นพี่เขาจับตรงนี้กัน
พ่อพ่อคะทำไงให้กดบัตรทันพ่อพ่อกลัวว่า มันจะ โอ้ย พีพีลูก
ไม่ไม่ใช่ตรงนี้ครับเราต้องไปตรงนี้ตรงนี้มันจะเหนื่อยเกินไป นี่ตรงนี้โอ้พี่ตรงนี้พี่ยืนได้น้องพี่ยืนได้ค่ะ
ในคอนมีโชว์ซิกแพคไหมอ่าคิดว่ามีไหมล่ะ พ่อพ่อไปแล้ว พ่อพ่อตัวเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
จริงๆเขาทำอย่างนี้กัน
น้องๆขึ้นคอนไหม
พี่เอ็มบอกงานเกาหลีอะไร
งานเกาหลี
งานเกาหลี
งานเกาหลีแล้ววะ
ทำไมตอนนั้นแตกมันมันกลายเป็นสีขาว
โอเคอ่ะ
โอเคแล้ว
<laughs> ต้องไปดูก่อนงานเลยวะไม่ ไม่ไม่รู้ว่าว่าอะไรอ่ะไปก่อนแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับคนที่อยากมาตามรอยนะครับที่นี่ก็คือ
บ๊ายบายก่อน
Little Shore เขาหลัก
บ๊ายบายวะ
นะครับ
บ๊ายบายพ่อเร็วบ๊ายบายพ่อก่อนพี่บ๊ายบายบ๊ายบายน้องพี่บ๊ายบายแล้วลูกพี่ครับพี่ครับ
พี่ไปบ้านของหนู
พี่หล่อจริงๆในวันนี้
น้องพี่อ่ะ
บ๊ายบาย
พี่ก็หล่อมากเลย ไอ้บานนั่นโอ้ย โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย